หน้าตาไม่เท่าไหร่แต่ตอบไวนะครับ
ฮะ
หน้าตาไม่อร่อยแต่ตอบไว
อ๋อ
อ๋อ
ไอเทปที่แล้วไม่ตอบไงตอบช้า
เออ
เทปนี้มา
pain point ไงไอตัวนี้นั่งฟังอยู่หลังเวทีอ๋อ pain point ของมึงคือมึงหายไปจุดขายกูตอบไวแล้วกันโอเค ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่
ดับไฟ
ดับไฟ ทำไมอ่ะ โอเค โอเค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  ไม่แย่นะโสดคนต่อไป
사랑이라고 말하고 싶지만 의도치 않았던 독에 빠져버린 나. Don't know what to say. You and I, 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 I need you at my side. It's wrong but feels so right. Addicted to your high. I'm addicted to you. I know we have better intentions than our actions. I'm wondering if an intervention was needed now, sensing it's bad, but it feels so good.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
사랑할까 하나뿐이냐 갖고 싶은 네 맘. Why you got a poison and keep being in love? You just breaking down like roses, now I'm bleeding from the side. You live it in love, running against the check up in that mall. I don't wanna fall 사랑해도 돼. 'Cause sometimes I feel fake.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Don't know what to say. You and I,
สวัสดีครับ
It's wrong but feels so right. Addicted to your high. 사랑이라고 말하고 싶지.
เอาละครับหนุ่มโสด คุณมาในเหตุการณ์สำคัญนะครับ
ครับ
นี่เป็นวันสุดท้ายของซีซั่นสำคัญอีกซีซั่นหนึ่ง ไม่ได้พูดให้คุณรู้สึกกดดันนะฮะแต่ถามว่าคุณตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นนะครับโอเค
คุณเป็นทรงไอ้เต้าน่ารักนะ
ครับ ความรู้สึกมันเป็นยังไงอ่ะ
ตัวสั่นตัวสั่น
ก็แบบ หัวใจเต้นเร็ว
หัวใจเต้นเร็ว
เอาจริงนะผู้ชายที่มายืนตรงเนี้ยหัวใจเต้นเร็วทุกคน
แต่ตอนนี้ผมว่าทุกคนอยากรู้จักคุณแล้วล่ะครับหนุ่มโสดแนะนำตัวครับ
เอ่อสวัสดีนะครับผมชื่อแม็ค ไอฆ์ชาญอนันตสุโรจน์ ก็ หน้าตาไม่เท่าไหร่แต่ตอบไวนะครับ
ฮะ
หน้าตาไม่อร่อยแต่ตอบไว
อ๋อ
อ๋อ
ไอเทปที่แล้วไม่ตอบไงตอบช้า
เออ
เทปนี้มา
pain point ไงไอตัวนี้นั่งฟังอยู่หลังเวทีอ๋อ pain point ของมึงคือมึงหายไปจุดขายกูตอบไวแล้วกันโอเค ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่
ดับไฟ
ดับไฟ ทำไมอ่ะ โอเค โอเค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  ไม่แย่นะอยากจะพูดอะไรหน่อยไหมฮะผมว่าทุกคนก็ น่ารักกับคุณแหละ
ก็จะบอกว่าขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ก็
พูดค่อยเหลือเกินปุ่มปรับเสียงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่ต้องเดี๋ยวจูนเอง
อ๋อโอเค
ใส่ถ่านเพิ่ม